ขอให้ทุกคนจงโชคดี โชคดี
สาธุ
โชคดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ คนมีองค์นะครับมาย้ำตัวเลข ของอาจารย์ชัดๆอีกทีนะปู่ลงบอกว่าให้ มั่นใจในเลขอาจารย์นะครับ แล้วเลขธูปจะได้ตัวไหนไปลุ้นกันครับ
สาธุสาธุสาธุข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งจาตุราทิตองค์พรหมเมธผู้รุ่งเรืองฤทธิ์อันเกรียงไกรอีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยาศาสตร์โหราจารย์ผู้ทรงภูมิช่วยจักรวาลณโอกาสวันนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีขององค์เศรษฐี แสนสิริจันทาพญานาคราชที่ปกปักรักษาคุ้มครองบริเวณที่แห่งนี้พร้อมทั้งเหล่าบรรดานาคานาคีทั้งหลายณโอกาสวันนี้ลูกหลานได้มาน้อมสักการะบูชาโดยบุผามาลาดอกไม้บายสีพร้อมทั้งผลไม้9อย่างพร้อมน้อมนำถวายองค์ปู่แสนสิริจันทาพญานาคราชและพร้อมทั้งเหล่าบรรดานาคานาคีทุกพระองค์ท่านที่อยู่ในบริเวณที่แห่งนี้ขอน้อมทรงรับ ซึ่งลูกหลานได้น้อมนำถวายในครั้งนี้ขออาราธนาบารมีขององค์ปู่ ใหญ่องค์ดำแสนสิริจันทาพญานาคราชขอ มารับเอาเครื่องบวงสรวงสังเวยที่ข้าพเจ้าน้อมนำถวายนี้และขอจงประสิทธิประสาทพรให้ลูกหลาน ช่วยมาเปิด บารมีพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดพระพุทธเจ้าองค์ประเสริฐเปิดโลกด้วยบทว่านะโมพุทธายะเปิดเปิดเปิดนะเปิดฟ้าโมเปิดดิน พุทธเปิดทรัพย์ทาเปิดสิญญะเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญวาสนาเปิดบารมีเปิดบุญกุศลคุณงามความดีเปิดดวงราศีเปิดดวงชะตาเปิดความสำเร็จเปิดความมั่งคั่งร่ำรวยเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญวาสนาเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดดวงอภิมหาเศรษฐีเปิดความมั่งมีร่ำรวยมั่นคงยืนยงมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงโด่งดังมีเงินมีงานลาภยศสรรเสริญเจริญก้าวหน้าแก้วแหวนเงินทองไหลนองเข้ามามีคนเมตตาชนะหมู่มารอยู่สุขสำราญสมปรารถนานะชาลิติมะมั่งมูลมีมะมั่งมูลมาให้เงินทองไหลมานะชาลิติมะมั่งมูลมีมะมั่งมูลมาโชคลาภวาสนาไหลมานะชาลิติมะมั่งมูลมีมะมั่งมูลมาแก้วแหวนเงินทองไหลนองเข้ามานะชาลิติมะมั่งมูลมีมะมั่งมูลมาเกียรติยศชื่อเสียงไหลมานะชาลิติมะมั่งมูลมีมะมั่งมูลมาสติปัญญาไหลมานะชาลิติขอองค์บารมีขององค์ปู่แสนสิริจันทาพญานาคราชจงประสิทธิจงประสิทธิจงประสิทธิให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทำหน้าที่การงานใดก็ขอให้สำเร็จผลสำลิดผลทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองขอโชคลาภอันใหญ่หลวงให้มาเกิดมีแก่ พวกข้าพเจ้าและเนืองเนืองตลอดปีตลอดไปให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรอันใดก็ดีศัตรูภัยพันทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้มากำใจเราวีกลับไปจากนี้นับแต่นี้ต่อไปขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายให้ได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีใจดีใจบุญจะนุบำรุงค้ำจุนพระพุทธศาสนาสืบต่อไปและอุดหนุนจุนเจือครอบครัวของข้าพเจ้าให้มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกประการด้วยเถิน
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุขอให้เฮงเฮงรวยรวยรวยกันทุกคนนะตอนนี้เอาสิ่งไปปัก ทางทิศทางสันตยโตหังโคนังโต
แล้วก็มีเลขทูป
ยะปฏิทิ ปสิทธิเมปสิทธิ
มาพร้อมด้วยแล้วเด้อมาเราลุ้นเลขทูปกันว่าเลขทูปตัวนี้จะได้เลขอะไร
นุ นะขอประสิทธิเมปสิทธิมังขอ องค์ปู่ น้อมข้าพเจ้าได้มากราบสักการะบูชาในวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเยี่ยมมาย่ำในอำเภอนาโดนในตำหนักของปู่ในวันนี้ด้วยพลังบารมีพลังศรัทธาบารมีที่ลูกหลานได้น้อมนำได้สร้างสมมาในครั้งนี้ที่ปู่ได้ประทานโชคประทานลาภในครั้งนี้ก็ได้
หรือสอบถามพนักงานได้ที่ซุ้มดอกไม้นะครับ วันนี้นะครับอาจารย์น๊อตตี้นะครับจะลงตำหนัก 1530 นะครับ อาจารย์น๊อตตี้นะครับจะลงตำหนัก 1530 นะครับ ขออภัย
ปู่มาแล้ว ปู่มา
ขอให้ทุกคนจงโชคดี โชคดี
สาธุ
โชคดี ปู่หลับหูหลับตาแล้วนะ สิเหหังโคทะทีดังปฏิทินังแสนสิริอิทิทังอุทิหังคหันตะโยนะโมพุทธายะเฮงเฮงรวยรวย
ปู่ดำ ปู่ดำมา สาธุปู่ ปู่มีอะไรจะบอกอีกไหมครับ บอกลูกหลานไหมครับ
ให้ทุกคนจงอดทน
ครับ
นะ ให้ทำความดีเอาไว้ นะถึงเลขมันจะอั้นเขาจะไม่นี้
ครับ
มันก็ยังมีงวดต่อไป ตามที่ อาจารย์เขาพูดไว้ มีอาจารย์ไม่มีโจร ให้ทุกคน อยู่ในความเชื่อมั่นความศรัทธาของทุกคนนะ ขอบใจทุกคนที่ได้มาสักการะบูชา ขอบใจขอบใจขอให้โชคดีทุกคน
สาธุสา
สาธุสาธุ โอ้ปู่ไปแล้ว
ปู่ไปแล้ว
ปู่ให้โชคเราแล้วนะครับ มั่นใจในเลขอาจารย์ การเรามันปู่ลงมาเยอะย้ำตัวเลขอาจารย์เลย ย้ำเลขอาจารย์ ให้ได้ทุกงวด เรามาลุ้นเลขธูปกันว่าเลขธูปจะเป็นตัวไหนบ้าง
ขออาราธนาบารมีของพระองค์ท่านองค์ปู่เวสสุวรรณพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวาทั้งหลายขอให้จงประสิทธิจงประสิทธิจง
ตัวไหนมั่งพ่อ
นะเลขที่อาจารย์น็อตพูดไว้ก็มี8นั่นแหละครับนะคงจะเป็น8นะครับก็คงไม่ให้ซ้ำกัน
ครับ
น้องไม่ให้ซ้ำกันมันจะเยอะไปใช่ไหม
อ๋อปู่ไม่ให้ซ้ำกันแต่ปู่
ไม่ให้ซ้ำกันให้
ครับ
แล้วมันก็คงไม่ให้
ไม่มีตัวเลขเหรอครับธูป
จะไปไม่มี
ไม่มีตัวเลข เอาแล้ว
เพราะว่าน่าจะมั่นใจเลขอาจารย์
ฮือฮาเลยเลขไม่มีธูปไม่มีตัวเลขนะครับเด้อ
เลขอาจารย์แล้วแหละ
แต่ว่าปู่ลงมาบอกว่าให้มั่นใจเลขอาจารย์เนาะ
ก็เห็นครั้งแรก
มั่นใจเลขอาจารย์ ธูปไม่มีตัวเลขนะครับ
แตกด้วย
ไม่มีตัวเลขไม่พอแตกอีก
ฮะ
โอ้โหธูปแตกผ่ากลางเลยครับ
เห็นเลย
แตกผ่ากลางเลยไม่มีตัวเลขนะครับธูปไม่มีตัวเลข
แสดงว่าปู่ให้เลขของอาจารย์
ให้เลขของอาจารย์
เลข8บ่ ไหม เลข8หรือเลข3พ่อดูดีๆ เป็น8เนาะ3เอา3
ตัวล่างมั้ง
นี่เราคิดตกใจคิดว่าจะไม่มีตัวเลขแต่ ธูปที่แตกผ่ากลางเลยครับ3กับ8ตัวเดียวกัน
กายวาจาจิตตังอาหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยมปิกายวาจาจิตตังอาหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยมปิกายวาจาจิตตังอาหังปรมีปู่โกจงดลบันดาลประทานพรให้ลูกได้มาน้อมสักการะบูชาในวันนี้ขอน้อมถวายบายสีพร้อมทั้งผลไม้ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้น้อมนำถวายมาถวายข้าวบายสีนี้บอกแล้วแล้วก็ขอจงบันดาลประทานเอาโชคเอาลาภ ลูกหลานในวันนี้ด้วย
โอ้แตกจริงๆนะพ่อเนาะ
แตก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 
แตกโอ้แตกมากเลย
สาธุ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 นาคาธิข้าพเจ้าขอสิ่งที่บารมีขอ
อ๋อจะตรงเลขตัวกับเลขธูปไหมหรือเลขอาจารย์ไหม
ให้พูดไม่ชัดเจนก็ขอให้เลขในนี้จงประสิทธิ จงประสิทธิ
ฮึบ 9เอา9มา1ตัว8 8 8 8 1
8 โอ้ย 91
9 1 9 1เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลองดูเผื่อจะตรงกับเลขอาจารย์ทีหลังต้องให้พ่อจับทีเดียว3ลูกเลยปุ๊บ ได้อะไรครับ
ฉันไม่ลูกแตกแล้ว
เลขทูบแตกได้เลขอะไรครับ9ตัวเดียวป่ะ
เดี๋ยว
เอา98เอายืนยันว่าเป็น 98เอาไปดูเอาไปดูเอา
ไปดู โอ้ทำงานการไปดู
ผู้ชำนาญการมาเดี๋ยวผมดูเอง นี่ดีกว่านะ ข้างบนเป็น3เด้อ ข้างล่างจะ9
ข้างล่างเหรอ
9ครับข้างล่าง9แน่นอน
39
ครับ39
9
39 เนาะ
อ่ะ 3กับ
9กับ8ตัวเดียวกันนะครับเด้อ
3
3 9ครับผม
3 กับ8ตัวเดียวกันอาจจะเป็น 89
98 893
39
เนาะ
3883 3993
ใช่ครับ โอเคครับสำหรับ ทูบอันนี้นะครับปู
ค่ะทูบนี้ก็แตกด้วยนะทุกคน
ลงมาย้ำนะครับปูลงมาย้ำด้วยนะครับว่า
ทูบแตกนี่
เป็น39
39
แต่ว่า
ยังไงก็
พี่กับน้องแตกด้วยเด้อครับเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางวันที่1 กุมภาพันธ์67นี้นะคะ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ